คุณโยม บุญแบบนี้ต่อให้มีเงินเป็นล้านก็ทำไม่ได้นะ แต่นี่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว ใครที่ทราบข่าวบุญนี้แล้ว อย่ามาคนเดียวนะ แต่ให้ไปชวนคนที่เรารักทุกคน ทั้งพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน เพื่อน ชวนมาให้หมดเลยนะ บุญที่ได้อาจมากกว่าบุญทั้งชีวิตที่คุณโยมเคยทำมา จะได้เอาบุญนี้ส่งไปให้หมู่ญาติของเราที่ตายไปแล้วด้วย ชีวิตหลังความตายอยู่ได้ด้วยบุญอย่างเดียว ตายแล้วจะเป็นยังไงยังไม่มีใครแน่ใจ เพราะฉะนั้นทำเผื่อไว้ดีที่สุด หลวงพี่อยากให้คุณโยมทุกท่าน ก๊อปข้อความและลิงก์ด้านบนของวิดีโอนี้ทั้งหมด ไปส่งในไลน์ทุกกลุ่ม แล้วก็ในเฟซทั้งหมดที่คุณโยมมี ทุกคนจะได้ทราบข่าวว่า จะมีการรวมตัวของคณะสงฆ์ทั่วโลกในวันมาฆบูชานี้ เป้าหมาย 100,000 รูป เพื่อสวดเจริญพระพุทธมนต์และให้พรชาวพุทธทั่วโลก โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้เป็นแบบออนไลน์ โดยพระสงฆ์ทุกรูปและญาติโยมทุกท่าน จะได้เข้าร่วมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ ไม่ต้องเดินทาง ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ติดโควิด และยังมีการจุดประทีปเพื่อบูชาพระเจดีย์ทั่วโลกอีกด้วย ดังนั้นบุญดีๆแบบนี้ต่อให้มีเงินเป็นล้านก็ทำไม่ได้ จะทำได้เฉพาะคนที่ทราบข่าวนี้เท่านั้น จึงจะได้บุญพิเศษนี้ สนใจเข้าร่วม คลิกลิงก์ที่แนบมาเพิ่มเพื่อนในไลน์กับเราได้เลย
สวัสดีค่ะ แต้วขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ มาร่วมงานมาฆบูชาในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ด้วยการร่วมเจริญพระพุทธมนต์นะคะ รับพรพระสงฆ์จุดประทีปบูชาพระเจดีย์ทั่วโลก เป็นการสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ โดยผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จัดทำขึ้นโดยเพจทำล้านดวงค่ะ